กลายเป็นประเด็นร้อนทั้งในออนไลน์และออฟไลน์ค่ะสำหรับประเด็นการจัดการการคัมแบ็กของศิลปินในสังกัดของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อย่าง SM Entertainment ที่มีศิลปินชื่อดังระดับโลกหลายต่อหลายวงค่ะหนึ่งในนั้นคือ NCT และในปัจจุบันค่ะ NCT มีสมาชิกทั้งสิ้น 26 คน เป็นศิลปินกลุ่มใหญ่ที่สุดในวงการ K-POP ณ ขณะนี้ค่ะ โดยจะมีการแบ่งสมาชิกออกเป็นยูนิต ได้แก่ NCT U NCT 127 NCT Dream WayV NCT Dojaejong และล่าสุดกับ NCT Wish แต่ถึงแม้จะมีการแบ่งเป็นยูนิตค่ะ แต่สมาชิกบางคนก็ได้อยู่ในยูนิตที่ทับซ้อนกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีการโปรโมทผลงานการคัมแบ็กที่ทับซ้อนกันอีกด้วยค่ะ และเมื่อปีที่แล้ว 2566 ทาง SM ได้ประกาศออกมาค่ะว่าเต็นหนึ่งในสมาชิก NCT จะมีมินิอัลบั้มออกมา แต่โปรเจกต์กลับถูกเลื่อนออกไปค่ะ จนในปีนี้ 2567 ทาง SM ได้ประกาศปล่อยมินิอัลบั้มเต็น The First Mini Album ซึ่งแฟนๆ ต่างก็ตั้งตารอและคาดหวังค่ะ กับการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการของเต็น โดยเพลงเดบิวต์มีกำหนดการปล่อยออกมาให้ฟังในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ค่ะ แต่ระหว่างที่แฟนๆ รอการปล่อยเพลงของเต็น ทาง SM ก็ได้ประกาศออกมาว่าแทยงจะคัมแบ็กมินิอัลบั้มที่ 2 Tap The Second Mini Album ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งห่างกันเพียงแค่ 13 วันเท่านั้น ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยถึงการจัดการตารางการคัมแบ็กที่ทับซ้อนกันของต้นสังกัดค่ะ แม้ว่าจะอยู่ในวงเดียวกันเพียงแค่คนละยูนิต แต่การคัมแบ็กชนกันเช่นนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการเพลงของเกาหลีใต้มาก่อนค่ะ และกลายเป็นประเด็นที่กระพือความไม่พอใจขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อ Account NCT ในทุกแพลตฟอร์มได้มีการปลดโปรโมทอัลบั้มของเต็นออก แล้วเปลี่ยนเป็นแทยงแทน ทั้งๆที่ยังไม่ได้ปล่อยเพลงเดบิวต์ของเต็นเลยด้วยซ้ำค่ะทำให้แฟนๆเรียกร้องและได้ประณามการกระทำดังกล่าวผ่าน #SMFairTreatForTen นอกจากนี้ค่ะในแฟนคลับบางส่วนยังมีการว่ากล่าวด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและสร้างความเกลียดชังให้กับตัวศิลปิน จนกลายเป็น fan war ค่ะ สืบเนื่องมาจากการจัดการและการทำหน้าที่ไม่เป็นมืออาชีพของทีมงานภายในค่าย นอกจากนี้ค่ะทาง SM ยังได้มีประกาศออกมาว่า NCT Wish จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ และ NCT Dream จะคัมแบ็กในเดือนมีนาคมนี้อีกด้วยค่ะ